โดนๆกินเที่ยวให้อยู่หรอกเนาะ กินดูๆกัน เบิดเงิน
กุ้ งแม่น้ำตัวใหญ่3
กิน
ตัวโลครับ อาหารทะเลมีทุกอย่าง
เอาน้ำมันไปขายไม่ไอ้เจ้า
3 ตัวโลพี่น้อง
เอาขายลูกน้องแล้ว
นี่
ต้องถ่ายกันไม่ได้ต้องถ่ายแบบนี้
พี่น้อง3 ตัวโล ทำแขนเลย
2 ตัวโลก็มีนะ
2 ตัวโลก็มีเจแล้วบอกครับเจ้าของร้าน ผู้ใดสนใจก็ แวะมาเบิ่งครับอาหารทะเลปิ้งย่างให้เรียบร้อยเสร็จสับอยู่
ลมเก้าหกสิบสี่
ถนนเคหะร่มเกล้า64ครับ มีปูมีกุ้ง มีหมึก
มา
พอตกไปหอดอ่างศิลาพี่น้อง อยู่กรุงเทพก็มีกิน กุ้งโลละ380 บาทย่างให้พร้อมครับ
เรื่องมันไม่มีกล่องใช้ครับ ที่อย่างเงี้ย
มีของส่งแล้วเหรอ
ได้บอก เออบอก
ผู้ใดสนใจกุ้งใหญ่ก็มี
นี่ตัวนี้ใหญ่
10 ก็โตเต็มเข่งเลยพี่น้อง
ใหญ่จริง
ไงเลย เนื้อเป็นตะหวานดีเนาะพี่น้องเนาะ
ลากอันนี้ออกแล้วดึงอันนู้นมาให้พี่ ยิบเลยนะเนี้ย เอา10 โลเนาะ
กำลังเลือกกุ้งส่งให้ลูกค้าครับ
ที่เหลือมันเป็น 45
ส่งไปบึงกาฬเจละวาครับ
45 สวยพักนี้นะ 45นี่สวยยิบเลย
โลละ 620 บาทพี่น้องแต่ว่าไปซื้ออย่างหมูอื่นไม่ได้นะครับเนี่ย
รอบนี้หนูยังไม่ได้เปิดดู
เพราะว่าเพิ่นซื้อเพิ่นขายในราคาส่ง
เจ๊ดูหน่อย
นี่กำลังวิดีโอคอลกับลูกค้าครับ
ฮะ
จานนุ่นมาเลย
2 โลก็เอาไปให้เจ๊เจ๊เอา45ไปด้วยไหมอ่ะ ยังไม่ได้คัดเดี๋ยวหนูคัดไปก่อน
ผู้ใดสนใจกุ้งตัวใหญ่ๆกับแวะเขามาเบิ่งนะครับเด้อ
ได้แอมโทรหานะ ลูกค้าเต็มแผงเลยอยู่กัน3 คน
เคหะร่มเกล้าซอย 64ครับ
เดี๋ยวรีบส่งให้เดี๋ยวโทรเรียกรถแล้วแหละเดี๋ยวมันมา
ปากทางเลยครับ ติดกับปั๊มแก๊สเนาะ
ค่ะให้แล้ว4-5ให้ส่งไปแม่สอดไหม
6 กิโลแล้ว
โอเคเดี๋ยวหนูติดอันนี้ไปให้ด้วยรับทราบครับผม
อันนี้ใหญ่กว่านี้ครับ
เพิ่นเฮ็ดส่งอาหารทะเลมาเป็น 10 ปีแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวจะนอนดูหวยเจ้นะมีเลขอะไรส่งมาให้หนูด้วยเดี๋ยวหนูซื้อ จ้าจ้า ค่ะแค่นี้ก่อนเจ๊
ได้ครับได้
ตอนนี้กุ้งใหญ่เพิ่นจัดโปรครับ2ตัว
โก 2 ตัวโลครับผม
2ตัวโล คู่หนึ่งจักบาทครับ
359 บาท
359 บาทครับพี่น้อง สนใจกะแวะเขามาเบิ่ง อยู่ในช่วงมันจัดโปรอยู่ครับ2ตัวโลนิดๆครับ กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่
ยังไม่ทันได้เอาออก
ไม่ต้องแหง เราแหง 77ก็พอแล้ว เอา77ขายเป็นโลอยู่ประมาณ 700
คือบอกขึ้นมาเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับมันจัดโปรอยู่
ถ้าขายเป็นโลจะอยู่ประมาณ 700
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ในราคา350เป็นบ่ครับ
แม่นครับผม
350ครับนี่มันก็
300 ครับ
เห็ด ย่างครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งตอนย่าง
หนึ่งคู่350 บาทสำหรับผู้ใดสนใจ กุ้งแม่น้ำย่างครับ ฝากไว้น้ำแน่เดียวกันครับพี่น้อง สำหรับร้านอาหารทะเล อยู่ปากซอยเคหะร่มเกล้า64ครับ ปิ้งย่างให้เรียบร้อย นี่พี่น้อง เนื้อสดๆครับ คุ้มครับพี่น้อง2ตัว350 บาท ไปซื้อหม่องอื่นมาได้ได้ครับนี่
บ่ได้ครับหยุดยาใส่ต่ำๆกับ900ตัวหนึง
สำหรับผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถว ร่มเกล้า ฝากแวะเขามาซื้อกันได้ครับเป็นบริการเป็นกันเองครับ
เดี๋ยวทำสุกมาก